ดังนั้นวันนี้เนี่ยขึ้น15 ค่ำเดือน 10เราจึงถือ วาระดิถีอันเป็นมงคลนี้เนี่ย ได้ฝึกใจให้หยุดนิ่งกัน ก็จะได้เป็นทางมาแห่งบุญแห่งบารมีของตัวเรา คืนนี้ ท้องฟ้าสว่างด้วยแสงจันทร์ ท้องเราก็ต้องสว่างด้วยแสงธรรม วันใด ที่เรามองเห็นพระจันทร์กลางกาย ในตำแหน่งเดียวกัน คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่7พบความสุขเหมือนกัน มันก็เหมือนกับเรามีความสุขร่วมกันนะ วันนั้น สิ่งอัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ การเปลี่ยนแปลงของมวลมนุษยชาติก็จะบังเกิดขึ้นไปในทางที่ดีขึ้น มีความสุขสมหวังในชีวิต เช่นที่เรามีความสุขสมหวังอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นวันใดที่เราสว่าง วันนั้นโลกก็จะสว่างไปด้วย เมื่อ เราได้ มาอยู่ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ใต้บารมีธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชคุณหลวงปู่ของเรา ก็ต้องใช้วันนี้ให้เป็นวันแห่งความบริสุทธิ์ โดยการหยุดกันนิ่ง เพื่อเราจะได้ ไปเห็น ดวงจันทร์ภายในในตำแหน่งเดียวกัน ตำแหน่งที่ถูกต้องและดีงามและเราก็จะได้มีความสุขร่วมกันนะจ๊ะ